ตัวนี้เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของยี่ห้อ masaru นะคะ ในกล่องมีอุปกรณ์มาตรฐานครบพร้อมใช้งาน ก็จะมีตัวเครื่องฉีดน้ำ สายยางฉีดน้ำยาว เจ็ด เมตร สายทางน้ำเข้าพร้อมข้อต่อและตัวกรอง ปืนสั้นสามารถต่อเป็นปืนยาวก็ได้ ข้อต่อกับก๊อกน้ำ กระบอกโฟม ตัวเครื่องน้ำหนักเบามากๆนะคะ ตัวนี้กำลังมอเตอร์จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย วัตต์นะคะ แรงดันบาร์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์ อัตราการไหลของน้ำจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ลิตรต่อชั่วโมง ตัวสวิตช์เปิดปิดเขาก็จะมีซีลกันน้ำให้นะคะ ตัวเครื่องเนี่ยกันน้ำได้อย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีสาธิตให้ดูตอนท้ายคลิปนะคะ ตัวนี้จะเป็นทางน้ำออกนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทางน้ำเข้า สามารถต่อตรงกับก๊อกก็ได้ ดูดน้ำจากถังก็ได้ ทำโฟมล้างรถก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อเครื่องเพื่อที่จะเตรียมใช้งานกันเลยนะคะ ต่อสายยางเข้ากับทางน้ำออกนะคะ จากนั้นก็ต่อกับตัวปืน ปืนอันนี้จะเป็นปืนแบบใหม่นะคะ คือต่อง่ายมาก อันนี้เพียงดันเข้าไป ถ้าเราจะเอาออกก็กดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็ดึงออกได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อทางน้ำเข้านะคะ ก็คือหมุนตัวนี้เข้าไปนะคะ หมุนให้แน่น เสร็จแล้วก็ เสียบสายยางเข้าไปนะคะ ให้ดังแก๊กเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะดูดจากถังนะคะ เราจะพ่นโฟมล้างรถนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่อน้ำจากสายยางที่ต่อมาจากก๊อกน้ำนะคะ เวลาที่เราจะปรับการกระจายของน้ำเนี่ยสามารถปรับที่ได้ที่หัวปืนเลยนะคะ ก็คือหมุนปรับอย่างนี้ได้เลย จะปรับเป็นตรงเป็นกระจายน้อยกระจายมาก ปรับได้ตามสบายเลยนะคะ จะมีระบบ auto stop ด้วยนะคะ เครื่องจะหยุดทำงานเมื่อปล่อยไกปืน หรือว่าไม่มีน้ำไหลผ่าน เห็นไหมคะว่าตัวเครื่องเนี่ยกันน้ำดีมากๆ นี่ขนาดเราฉีดน้ำใส่อย่างเงี้ย เครื่องก็ยังทำงานอยู่นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เครื่องก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะมีติดบ้านไว้สักเครื่องนะคะ พิกัดสินค้าใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ